สวัสดีค่ะ มาพบกันกับพี่หน่อยร้านแบงค์โบราณกับรายการตามรอยแบงค์โบราณค่ะ วันนี้นะคะพี่หน่อยพาย้อนรอย ประวัติศาสตร์หลังธนบัตรชนิดนี้เลยค่ะ ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนะจ๊ะแบบ สิบหก ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบรมราชานุสาวรีย์นี้เริ่มสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมอยากรู้เรื่องราวดีๆ ที่ซ่อนอยู่บนหลังธนบัตรนะคะ ต้องตามพี่หน่อยค่ะ เข้าไปดูในคลิปที่พี่หน่อยกำลังจะนำเสนอนี้เลย มีเรื่องราวหลังประวัติศาสตร์ดีๆ กับพิธีกรหล่อๆ ตามพี่หน่อยไปดูกันเลยจ้า
ปกติพระราชวังเดิมจะเป็นพื้นที่ราชการ คือตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงนะครับ กำแพงพระราชวังเดิม
อ๋อ
กำแพงพระราชวังเดิมเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นกำแพงของกรุงธนบุรีด้วย เดี๋ยวอยากให้พี่หน่อยดูตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้จะมีป้อม
ค่ะ
แล้วหันไปฝั่งตรงนั้นคือแม่น้ำ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงฝั่งธนบุรีถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มองข้ามแม่น้ำกลับไปก็คือฝั่งพระนครหรือฝั่งกรุงเทพ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของพระราชวังเดิม มันก็คือพื้นที่ของกรุงธนบุรี ซึ่งในอดีตกรุงธนบุรีข้ามไปทางฝั่งนู้นด้วย ข้ามไปฝั่งนู้นเป็นไม้ละเนียด แล้วก็มีแนวคลองคูเมือง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนจะเรียกว่าคลองตลาดบ้าง คลองหลอดเก่าบ้างคลองที่
อ๋อข้ามไปถึงคลองหลอดเลย
ใช่ฮะ
อ๋ออันนั้นคือแนวของกรุงธนบุรี
แนวแนวคลองคูเมืองธนบุรีที่เราเรียนหนังสือกันบอกว่ากรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองอกแตกก็คือมีแม่น้ำผ่ากลาง
อ๋อ อืม
จริงๆแล้วเมืองธนบุรีเป็นเมืองเก่า ที่มีมาก่อนสมเด็จพระเจ้าตากสิน เป็นเมืองที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยานะฮะย้อนกลับไปในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ย
มีมานานแล้ว
แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เกิดจากการขุดขึ้น ตั้งแต่บางกอกน้อยศรีราชพยาบาลไล่มาจนถึงท่าช้าง วัดระฆัง พระบรมราชวัง วัดพระแก้ว วัดอรุณ ผ่านตรงนี้คนที่เคยนั่งเรือเที่ยวเข้าคลองบางกอกน้อยเข้าไปผ่านคลองชักพระอ้อมไปฝั่งธนบุรีคลองบางขุนศรีคลองอะไรเนี่ยไปวกออกตลาดน้ำ ตลาดพลูออกวัดปากน้ำออกมาตรงนี้ช่วงโค้งอ้อมแม่น้ำตรงนี้เนี่ยคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนก็เลยเกิดเป็นเมกะโปรเจกต์ตอนนั้นสร้างซูเปอร์ไฮเวย์สายใหม่
ตั้งแต่สมัยกรุงศรี
สี่ร้อยกว่าปีก่อนโครงการขุดแม่น้ำเนี่ยขุดในสมัยของสมเด็จพระชัยราชาธิราชประมาณช่วงปี สองพันแปดสิบห้า มาถึงสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็เลยตั้งเมืองนี้ขึ้นมาชื่อว่าเมืองธนบุรีหรือธนบุรีศรีมหาสมุทรนี่คือเป็นเหตุผลที่ผมลากยาวมาตลอดว่า
อ๋อ
<laughs> เมืองธนบุรีไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าตากแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านทรงหยิบเมืองธนบุรีที่ประดุจดังเป็นหน้าด่านด่านหนึ่งของเรือที่จะเข้าไปกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมาตั้งขึ้นมาเป็นราชธานีครั้งหนึ่งของไทย
อ่า ถ้าเป็นคนยุคอย่างถ้าเกิดว่าพี่หน่อยเพิ่งได้ฟังเรื่องครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นในมุมมองว่า
ครับ
เพราะว่าเป็นการขุดคลองและเป็นการเปิดเส้นทางอ่าเปิดเส้นทางสายใหม่แล้วก็สะดวกกับการเดินทางสะดวกสะดวกกับการที่เหมือนเหมือนในบทความอ่า
ขุดแม่น้ำอ่า สายใหม่ การเดินทาง เรือต่างๆเข้ามาอ่าไม่ต้องอ้อมละเรือของชาวต่างชาติจากยุโรปจากจีนจากอาหรับจากอะไรเข้ามาผ่านตรงนี้แล้วแน่นอนว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราจะให้เรือปล่อยเข้าไปถึงอยุธยาเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าแพนกล้องไปฝั่งนู้นนะครับที่เห็นอาคารเขียวๆนี่คือวังจักรพงศ์ถัดไปคืออาคารสุนันทาลัยโรงเรียนราชินีเลยไปคือปากคลองตลาดฝั่งนู้นพื้นที่ที่ผมชี้ให้ดูทั้งหมดตั้งแต่ท้ายวัดโพวังจักรพงศ์โรงเรียนราชินีไปถึงจดปากคลองตลาดคือพื้นที่ซึ่งเคยเป็นป้อมฝั่งนู้นซึ่งใหญ่กว่าฝั่งนี้มาก
ใช่ ใช่ มุมนู้น ค่ะ อ่าค่ะ อ๋อ
ฝั่งนู้นจะเรียกกันว่าป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันออก
อ๋อ อ๋อ
ฝั่งนี้เรียกป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันตกจริงๆมีหลักฐานคือปรากฏในแผนที่ของชาวยุโรปอย่างน้อยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์
ฝั่งตะวันตก อ่า ค่ะ ค่ะ
เขียนตรงนี้เลยว่า Bangkok B A N G K O K
อ่า อ๋อ
ฉะนั้นป้อมนี้จึงเรียกว่าป้อมบางกอกฝั่งตะวันออกเพราะอยู่ตะวันออกของแม่น้ำ
อันนี้ก็บางกอกฝั่งตะวันตก
ฝั่งตะวันตกตะวันตกของแม่น้ำพอสิ้นพระนารายณ์ปุ๊บใครขึ้นครับพระเพทราชาพระเพทราชาเนี่ยไม่วางไม่ไว้วางใจชาวฝรั่งเศสชาวยุโรปตอนนั้นก็เกิดกรณีจริงๆก็ยิงกันจริงๆนั่นแหละกับทหารยุโรปที่รักษาป้อมพอพระเพทราชาชนะปุ๊บก็สั่งรื้อป้อมฝั่งนู้นเลย
อืม อ่า ค่ะ อ๋อ
แล้วพอมาสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านตั้งกรุงธนบุรี
ค่ะ
ท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อป้อมซึ่งจริงๆในเอกสารพระนารายณ์ก็เรียกป้อมนี้ว่าป้อมวิเชยนชาวบ้านเรียกป้อมบางกอกฝั่งตะวันตกวิเชยนมาจากชื่อออกยาวิเชยนคอนสแตนตินฟอนคอนเป็นนายช่างผู้สร้างป้อมแห่งนี้พอสมัย
ค่ะ อืม อ่านี่ก็อยู่ในเรื่องบุพเพสันนิวาสใช่ <laughs>
อ่า พอสมัยพระเจ้าตากท่านก็เปลี่ยนจากป้อมวิเชยนเป็นป้อมวิเชียรประสิทธิ์สืบมาจนถึงปัจจุบัน
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปตามรอยแบงค์โบราณกับคุณหน่อยร้านแบงค์โบราณเห็นไหมคะเห็นไหมคะประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่หลังธนบัตรทรงคุณค่าที่คุณคู่ควรมากเลยท่านใดนะคะอยากรู้เรื่องราวของธนบัตรฉบับไหนรุ่นอะไรเหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนอะไรอยากให้หน่อยไปที่ไหนพิมพ์มาเลยค่ะคอมเมนต์มาเลยค่ะและอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หน่อยร้านแบงค์โบราณด้วยนะจ๊ะแล้ววันนี้นะจ๊ะคุณหน่อยจะต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะคะเห็นคุณหน่อยเมื่อไหร่ต้องกดแชร์กดแชร์นะคะหน่อยขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ติดตามหน่อยและคอยเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะจ๊ะมาพบกันกับหน่อยในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้หน่อยขอตัวไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะบาย